ออกรถกระบะวันนี้ แถมวัวฟรี1ตัวมูลค่า 20,000 บาท
แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบฟรี 1 ปี
รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร
ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตรกิจนะครับสาขาเดชอุดม2นะวันนี้ก็อยู่กับบ่าวพลคนขายรถหรือบ่าวพลหนุ่มอุบลคนชัยภูมิกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะบ่าวพลก็มาพร้อมกับน้ำรถแฝด4นะครับมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจทางบ้านได้ติดตามแล้วก็รับชมกันเช่นเคยนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเรามากัน4คันนะครับเรามากัน4แบบ4สไตล์นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสรุปโปรโมชั่นราคากันท้ายคลิปนะครับตามพี่หนุ่มสุดหล่อไปดูรถทั้ง4คันนี้กันก่อนครับไปครับ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวหนุ่มจะพาดู Toyota Revo ครับ 2.4G คันนี้ครับว่าเท่หล่อขนาดไหนนะครับผมเริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับผมจะเป็นโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่สวยงามนะครับส่วนไฟครับจะเป็นโคมใหญ่ส่องสว่าง ได้ดีนะครับพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืนหรือตอนฝนตกนะครับ มาดู ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้กระจกมองข้างครับจะเป็นโครเมียมแล้วก็พร้อม built-in ไฟเลี้ยวมาในตัว ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับแล้วก็แม็กตัวนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับพร้อมยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับผมมาดูด้านข้างนะครับรอบคัน ว่าหล่อเข้มขนาดไหนนะครับ มาดูด้านท้าย นะครับผม ด้านไฟท้ายครับโคมใหญ่นะครับเวลาเข้าซอยครับส่องสว่างได้ดีนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีกันชนท้ายมาให้นะครับ กันชนท้ายแข็งแรงบึกบึน ห้องโดยสารครับของ Toyota Revo คันนี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวหนุ่มพามาดูกันนะครับผมสำหรับที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับมีปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยทั้งสองด้านเลยนะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับ สำหรับเครื่องเสียงครับนะครับ มีพวกเล่นอะไรได้บ้างนะครับเป็นพวก CD MP3 USB นะครับผมเล่นได้หมดเลยนะครับ สำหรับแอร์ครับตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมเปิดปิดคือออโต้เลยนะครับ สำหรับปุ่มควบคุมกระจกนะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับห้องโดยสารข้างในนะครับก็จะมีประมาณนี้พวกออปชั่นนะครับผมเดี๋ยว พวกสรุปโปรโมชั่นนะครับผมตามบ่าวพลไปสรุปท้ายคลิปกันเลยครับไปเลยครับ
ครับผมเป็นไงว่าหลังจากที่นะครับพี่หนุ่มพาลูกค้าทางบ้านนะครับรับชมเจ้า Toyota นะครับ Hilux Revo Smart Cab 2.4 นะครับทั้ง 4 คันแฝด4คันนี้กันไปแล้วนะครับก็ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับลูกค้านะครับออกรถ0บาทนะครับแถมวัว 1 ตัวมูลค่าถึง 20,000 บาท ยังไม่พอเรายังแถมฟรีประกันภัยชั้น1นะครับพร้อมพรบให้อีกต่างหากสำหรับลูกค้าทางบ้านนะครับที่สนใจนะครับค่างวดผ่อนสบายๆ 8,000 9,000 ประมาณนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปยังแฟนเพจอาระยะยนตกิจในทุกสาขานะครับหรือจะติดต่อมาหาบ่าวพลได้โดยตรงตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับที่พาลูกค้าทางบ้านมารับชมเอาไว้ติดตามกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ